นี่คือ 2 กลยุทธ์ที่จะทำให้ลูกค้าต้องกลับมาซื้อกับคุณอีก โดยที่เขาไม่รู้ตัวครับ สวัสดีครับ ผมจุ้ยจากร้านริมห้าเฮียงนะครับ ถ้าคุณเอา 2 ข้อนี้ไปปรับใช้ ผมชัวร์ว่าต่อให้เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ซ้ายมือคุณบิ๊กซีอยู่ขวามือคุณ ถ้าลูกค้าเคยซื้อของกับคุณแล้วนะครับ เขาก็จะกลับมาซื้อกับคุณอีกอย่างแน่นอนครับ ผมเกริ่นก่อนครับ คุณคิดว่าทำไมลูกค้าถึงต้องกลับมาซื้อของซ้ำครับ เพราะราคาถูกกว่า เพราะคุ้มค่ากว่าหรือเปล่าครับ ส่วนหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเนี่ยเพราะ 2 ข้อนี้ครับ อย่างแรกคือเขารู้สึกดีที่ซื้อสินค้ากับคุณครับ และอย่างที่ 2 คือเขารู้สึกเสียดายถ้าไม่ได้ซื้อสินค้าจากร้านคุณครับ แล้วทำยังไงล่ะให้ 2 ข้อนี้มันเกิดขึ้นได้กับร้านคุณ คลิปนี้มีคำตอบครับ กลยุทธ์ที่ 1 คือเล่นกับความรู้สึกของลูกค้าครับ ผมขอโทษนะครับที่ใช้คำแรง ผมหมายถึงว่าให้เราโฟกัสที่ความรู้สึกของลูกค้าครับ มนุษย์เราเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกครับผม สมองเราเนี่ยไม่สามารถจำเหตุการณ์ต่างๆ มากมายได้ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะจำในรูปแบบของความรู้สึกว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดี อย่างเช่น ถ้าเราไปซื้อสินค้าร้านหนึ่งแล้วโดนหลอก ความรู้สึกจะรู้สึกเจ็บใจเราจะรู้สึกไม่ดี แต่ถ้าเราไปซื้อของร้านหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ถูก แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยรู้สึกดีกับร้านนั้น เพราะฉะนั้นมันจะสรุปเป็นคำเดียวคือคำว่ารู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือตั้งแต่เขาเข้าร้านค้าเรามาแล้วเนี่ยในจังหวะที่เขาเดินออกไปเนี่ยเขาต้องรู้สึกดีที่ได้ซื้อสินค้ากับร้านคุณครับทำยังไงใช่ไหมครับ ให้คุณยิงไปที่จุดอ่อนของความเป็นมนุษย์ครับ มนุษย์เราต้องการอะไรครับ มนุษย์เราต้องการเป็นที่ยอมรับ มนุษย์เราต้องการแสดงออกตัวตน มนุษย์เราต้องการที่จะมีคนอื่นมาชื่นชมเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยยิงไปที่ 3 จุดนี้ครับ มนุษย์ต้องการการยอมรับ เราก็ยิ้มแย้มสิครับ สบตาเขายิ้มแย้มเขาทักทายเขาด้วยความจริงใจ มนุษย์เราต้องการแสดงออกความเป็นตัวตน ทักทายถามเขาสิครับ สบายดีไหมครับลุงวันนี้สดใสจังเลยทำอะไรมา มนุษย์เราต้องการเป็นที่ชื่นชม ก็ชมเขาสิครับ หาจุดชมเขา ถ้าคุณยิงไปที่ 3 จุดนี้ได้นะครับ ขีดความรู้สึกดีของลูกค้าเนี่ยจะพุ่งขึ้นสูงทะลุหลอดเลยครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ สมมุติลูกค้าเข้าร้านคุณไป สมมุตินะครับ สมมุติเจอแมลงสาบ โอ้โห ตกใจมากเลย แต่จังหวะคิดเงินเนี่ยกำลังรู้สึกหงุดหงิดเลย คุณทักเขาว่า เอ้า เจ๊ เห็นใน Facebook เนี่ยลูกสาวเจ๊รับปริญญาเหรอ ทำยังไงเนี่ยให้ลูกสาวเรียนเก่ง ผมเนี่ยอยากให้ลูกสาวเรียนเก่งแบบลูกเจ๊บ้างจังเลย เชื่อไหมครับ เจ๊เขาลืมไปแล้วครับว่าเขาเจอแมลงสาบ เขาจะรู้สึกดีจนเดินถึงบ้านเลย คราวหน้าเขาก็อยากมาซื้อกับคุณอีกครับ เป็นระดับจิตใต้สำนึกเลย ผมจะบอกความลับที่แพงที่สุดให้ครับ ปากของคุณเนี่ยมีฤทธิ์เดชที่จะให้ชีวิตหรือความตายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมหนุนใจว่าใช้ปากเราในการให้ชีวิตคนดีไหมครับ กลยุทธ์ที่ 2 คือทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำด้วยสกุลเงินของร้านคุณครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณพิมพ์เงินขึ้นมาเองนะครับ แต่ผมหมายถึงอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ในการซื้อครั้งถัดไปที่ใช้ได้เฉพาะร้านคุณนะครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับทำไมบางคนเนี่ยไปซื้อซ้ำแต่เซเว่นรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาเติมเงินในบัตรเซเว่นไว้ครับ ผมถามแบบนี้ครับ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาไปซื้อร้านคุณนะเขาเอาเงินในบัตรเซเว่นเนี่ยไปซื้อของที่ร้านคุณนะคุณจะรับไหมครับ ไม่รับใช่ไหมครับ เพราะว่านั่นน่ะมันเหมือนเป็นสกุลเงินของเขาเองนะครับ มันใช้ที่อื่นไม่ได้ ข่าวดีคือคุณก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคูปองที่ร้านกาแฟชอบทำกัน กิน 10 ครั้งแถม 1 แก้วให้มาปั๊มเฉพาะร้านเรา หรือว่าจะเป็นบัตรเงินสดคูปองเงินสดก็ได้ครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับเป็นไอเดีย สมมุติถ้าคุณทำบัตรเงินสดขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 2 บาทในการซื้อครั้งถัดไป ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 5 บาท ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 20 บาทในการซื้อครั้งถัดไปสมมุติถ้าคุณเอาคูปองส่วนลดเนี้ยไปให้ลูกค้าส่วนลด 20 บาทในการซื้อครั้งถัดไป ให้เขาไปฟรีๆครับบอกว่าเนี่ยเป็นวันเกิดผม ผมให้ส่วนลดร้านผม 20 บาท ครั้งหน้าเนี่ยไอ้ใบเนี้ยแทนเงิน 20 บาทได้เลย แล้วเขาได้ใบเนี้ยติดกระเป๋าไปอ่ะผมถามอย่างนี้ครับว่าครั้งหน้าถ้าเขาจะซื้อของเนี่ยระหว่างเซเว่นกับร้านคุณเนี่ยเขาอยากเข้าร้านไหนมากกว่ากันครับผมบอกอย่างนี้ครับบางคนเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาแล้วเหลือเงินเยนอยู่ครับบางครั้งเนี่ยเขาต้องหาเรื่องกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกเพื่อใช้เงินก้อนนั้นนะครับแล้วนับภาษาอะไรกับร้านคุณครับทำไมเขาจะไม่อยากซื้อกับคุณอีกในเมื่อเขามีสกุลเงินของร้านคุณอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นนี่คือ 2 เรื่องที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกับคุณครับลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับถ้าคุณชอบข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ ผมอยากให้คุณช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ครับผมขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ